บ่ายๆวันที่ห้านะครับ กุมภาหกเก้าในงานศาลเจ้าพ่องานประจำปี แห่เจ้าวันที่เจ็ดเวลาเจ็ดโมงครึ่ง ในงานมีทั้ง สวนสนุกของเด็กๆมากมายสินค้าอาหารครบ เสื้อผ้า ทั้งอุปกรณ์ประดับยนต์สารพัดครบตั๊กแตนทอดเอ่ยอะไรเอ่ยมีครบหมดนะครับแวะมาอุดหนุนกันนะครับ วันนี้ผมได้พามาดูโต๊ะ สวยงามในงานศาลเจ้าพ่อ อยู่ข้างปั๊มน้ำมันเจเจนี่เองนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู ไอ้ชุดนั้นไปยังยังอยู่ใช่ไหมจะพามาดูชุด ชุดชุดนี้นะครับชุดนี้สวยนะครับ ชุดนี้จะอยู่ที่ หมื่นห้านะครับเนี่ยครับ ที่เห็นนะครับ ไม้เนื้อไม้สวยมากนะครับเห็นไหมครับนี่ดูดิครับลายสวยเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยครับยกชุดได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ได้หมดเลยนะฮะ ชุดนี้ก็ สามพันห้าร้อย นะครับเก้าอี้ อันนี้เป็นที่นอนนะครับ นั่งพิง ไม้สวยนะครับยังไม่รู้ว่าไม้อะไร สี่พันเก้าร้อย นะครับ
ไม่ไม่รีบไม่ร้อนขายงานยัง
นี่ครับ
ลงมากกว่านี้ไม่ได้
แล้วก็ชุดนี้ครับลายสวยครับ แปดพันเก้าร้อย นะครับจามจุรีอ๋อเขียนบอกด้วยจามจุรี ไม้สวยครับ เนี่ยฮะ ไออันนี้ตู้กระจกก็มีนะครับตู้กระจก ตู้กระจกเป็นไม้นนทรีนะครับนี่ แปดพันเก้าร้อย ครับไม้นนทรีกับไม้อะไรเนี่ยโอ้โหมาดูครับ เนี่ยนะฮะ ดูดิครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยครับอย่างชุดยาวๆนี่ก็ เจ็ดพันห้าร้อย นะฮะคือท่านใดสนใจเนี่ย มาดูมาเที่ยวงาน มา มาดูที่งานนะครับมีให้เลือกมากมายเลยนะครับจะเป็นชั้นวางก็มี นะครับเป็นตู้เก็บ เป็นตู้เก็บพวกพระหรือว่าของสำคัญก็มีนะเนี่ย แปดพันห้าร้อย ดูดิครับเห็นไหมสวยๆโอเคนะครับฝากร้านด้วยนะครับอยู่จนถึงงานศาลเจ้าพ่อจะเสร็จนะครับวันที่สิบกุมภาพันธ์ หกเก้านะครับข้างๆปั๊มน้ำมันเจเจมาเที่ยวกันนะครับ นะฮะวันนี้เรามาเจอ นางฟ้าฮะ
นางฟ้าขายไก่ย่าง
เธอโดนถีบตกสวรรค์มาอยู่โลกมนุษย์นะฮะกลับขึ้นไม่รอดนะฮะตอนนี้นะฮะ ต้องมาขายไก่ย่างเนี่ยฮะ มานะครับวันนี้งาน วันที่ห้าแล้วนะฮะวันนี้ไม่มีศิลปินศิลปินจะมีวันที่หกนะฮะแจ๊สแล้วก็วันที่สิบ มาเที่ยวกันนะครับแห่เจ้าวันที่เจ็ด เจ็ดโมงครึ่งนะครับ นะฮะแวะมาอุดหนุนนางฟ้ากันนะจ๊ะยิ้มหน่อยค่ะ เออ ช่วงเย็นวันที่ห้ากุมภาพันธ์หกเก้า งานศาลเจ้าพ่อบ่อไร่ ในงานเนี่ย มีอยู่ร้านหนึ่งเป็นไก่ย่างพิษณุโลก เชื่อไหมว่าเป็นไก่ย่างที่อร่อยที่สุด ผมกล้า confirm เลยก็ว่าได้ มาชิมกันนะครับงานมีถึงวันที่สิบงานศาลเจ้าพ่อบ่อไร่ วันนี้ก็วันที่ห้าแล้วนะครับ พรุ่งนี้วันที่หกก็คอนเสิร์ตแจ๊สนะครับมาชิมกันนะครับ ร้านเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับป้ายมูลนิธิตรงนี้ครับตรงหน้าศาลเจ้าพ่อ ยังไงมาฝากร้านนี้ด้วยนะครับ เออ
ไล่มานะที่ว่า
<laughs>
มาร่วมด้วยช่วยกันกับทางสมาคมกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือของเราแล ไม่เจ็บไม่จนนะครับไม่ต่ำกว่าคนและก็ไม่จนกว่าสมาคมกู้ภัยของเรานี่ใช้ปีปีหนึ่งหลายร้อยผืนนะครับ ยาเส้นแล้ว
ภายในงานศาลเจ้าพ่อบ่อไร่นะครับ ก็จะมี ชุดสมาคมบุญช่วยเหลือธรรมสถานจังหวัดตราดนะครับก็ได้ มาตั้งบูธนะครับ ให้พี่น้องมาร่วมบุญด้วยกันนะครับ ทำบุญลงศพ ทำบุญต่างๆนะครับยังไงก็เข้ามากันนะครับช่วยเหลือกันนะครับชุดกู้ภัยสว่างบุญนะฮะในจุดเขต จุดบ่อไร่นะฮะ อยู่ตรงโซนบริเวณสามแยกเนี่ยนะครับนะครับ ค่ำคืนนี้ก็ค่ำคืนวันที่ห้าแล้วนะครับวันที่ห้ากุมภาพันธ์หกเก้าแล้วนะครับ ยังไงมีโอกาสแวะมาเที่ยวงานศาลเจ้าพ่อก็แวะมาร่วมบุญกันนะครับจาก สมาคมกู้ภัยธรรมสถานจังหวัดตราดนะครับจุดบ่อไร่นะครับ
ตั้งเดินทางไปจะรู้จักกับมาที่บนแบบฮะ หมายเลขหมายสี่ห้า ห้าห้า ห้า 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 ห้า
นะครับเธอคือผู้โชคดีคืนนี้นะฮะ เธอไปล่อตะเข้ใครมาครับเนี่ยอันนี้ อันนี้ตกฉลากหรือเปล่า
บิงโกค่ะ
บิงโกเหรอหมดไปเท่าไหร่หมดไปเท่าไหร่
ห้าสิบบาท
โอ้โหคุ้มเลยนะครับอือ อ่า อันนี้ ตุ๊กตาปลาโป่งใช่ไหม
เดินไปดูน้องเดินไปคนเดียวมัน
นี่ถ้าเกิดเจอควายนี่ หนีไม่ทันนะเนี่ย
เฮ้ยแต่มันใส่เข้ามาเราใส่เข้า
ทรงปงทรงผมมันได้
เออ
เออแต่มันเข้าไง
เธอชื่อคุณนายสมศรี สมศรีนะฮะ ระหว่างควายกับช้างนี่กลัวอะไรมากที่สุด
เวลานี้
ช้างไม่กลัวใช่ไหม
กลัวอะไรไม่สุด
ช้างไม่กลัว
เออ
ไม่มีตังค์
อันนี้มาผิดวันเปล่า
มาหาอ่างเปา
อันนี้มามามาผิดวันเปล่า
ไม่ผิด
เพราะว่า แต่งตัวชุดแดงมันต้องวันที่แปดไง โอ้โหดูนะฮะโอ้โหรองเท้ากับเสื้อ
น้องน่ารัก
โอ้โหนะฮะเด่นเลยนะครับ นะครับ ได้รางวัลกันน่าดูเลยนะครับ คืนนี้นะฮะโอ้โห นะครับ ได้รางวัลกันทั่วหน้าเลยนะฮะ